สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณแม่ขอเมา ก็เป็นโอกาสดีนะคะ ที่วันนี้เนี่ยตัวเองอยากจะมาทำคลิปดีๆ ให้กับทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ มาแชร์ไอเดียและประสบการณ์กันนะคะ ในการที่ เอ่อ เราผ่านงานขายมาค่อนข้างพอสมควรนะคะ เอ่อ ในสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่แบบนี้นะคะ มันทำให้คนอีกหลายๆคนนะคะ ที่ทำงานอยู่เนี่ยอาจจะอยากจะลาออกจากงาน หรือบางคนลาออกจากงานมาเรียบร้อยแล้ว หรือบางคนก็ยังไม่มีงานทำนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ เราจะทำอะไรกันดีนะ มีตัวเลือกอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ที่ทุกคนจะมักจะเลือกนะคะ นั่นก็คือการเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็เลยตั้งหัวข้อไว้ว่าฉันอยากขายนะคะ ทีนี้ถ้าเราตั้งหัวข้อไว้แบบนี้แล้วเนี่ย เราจะทำยังไงดี จุดเริ่มต้นเลยนะคะ ที่อยากจะบอกทุกคนสั้นๆเลยนะคะ วันนี้เราไม่ได้เป็นคลิปยาวมากนะคะ เพียงแต่แบบเปิดประเด็นไอเดียให้ทุกท่านเนี่ยมองเป็นมุมมองไปนะคะ ว่าจุดที่เราอยากจะอยากขายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็มามองที่ตัวเองก่อนค่ะว่าสิ่งที่เราอยากขายต้องเป็นเรื่องที่เราชอบและเรารักก่อนนะคะ เช่น ถ้าวันนี้ท่านไม่ชอบแต่งตัว ท่านไปขายเครื่องสำอาง มันก็ไม่ได้ถูกไหมคะ อ่า ถ้าท่านชอบแต่งตัว ท่านจะขายเครื่องสำอาง จะขายพวกเสื้อผ้า เสื้อผ้าแฟชั่น โอเค ไปได้แน่นอนเลยนะคะ ก็ต้องเลือกสิ่งที่เราชอบก่อน ถ้าท่านไม่เคยเล่นฟุตบอลเลย แต่ท่านไปซื้อเครื่องกีฬาต่างๆเนี่ยมาขาย มันก็แหมมันก็ไปยากถูกไหมคะ เออ ฉะนั้นให้มองที่ตัวเองเป็นหลักก่อน อันดับแรกเลยนะคะ ว่าเราชอบอะไรนะ เมื่อรู้ตัวว่าเราชอบอะไรแล้ว เรื่องที่สองที่เราจะควรจะคิดต่อก็คือว่า เราจะหาตลาดที่ไหน หมายความว่าเราจะต้องมองว่าเราจะเอาสินค้าของเราเนี่ยไปขายที่ไหนตลาดไหน ตลาดมีเยอะมากเลยค่ะ ตลาดนัดตลาดบนตึกบนอาคารเยอะมากเลยนะคะ เราก็ต้องเลือกตลาดให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าของเรานะคะ อ่า เรื่องที่สามคือเมื่อเรารู้ตลาดแล้ว เราต้องเซอร์เวย์ว่าลูกค้าของเราเป็นลูกค้าประเภทไหน เป็นลูกค้ากลุ่มไหน เป็นลูกค้าวัยรุ่นหรือวัยทำงาน หรือเป็นลูกค้าหลากหลายนะคะ ฉะนั้นถ้าเราเลือกสินค้าแล้ว สอง มองดูว่าตลาดที่เราจะลงคือเป็นตลาดประเภทไหน กลุ่มไหน อันที่สาม คือกลุ่มลูกค้าที่เราจะไปขายคือกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มไหนนะ แค่สามอย่างเนี้ยนะ ไม่ยากหรอก เออ ต้องเซอร์เวย์ก่อน ถ้าเราไม่เซอร์เวย์อ่ะ ท่านจะเหนื่อยนะ เพราะเอาสินค้าไปไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะอ่ะ เรื่องที่สี่ค่ะ เรื่องที่สี่ก็คือเป็นเรื่องของการสร้างความสนใจให้กับลูกค้า มีอะไรที่มันดึงดูดใจลูกค้าบ้าง ถ้าหากเราเลือกสินค้าประเภทนั้นแล้ว เราสามารถที่จะดึงดูดลูกค้าได้ไหม มีอะไรบ้าง บุคลิกภาพค่ะ การแต่งตัวการแต่งกายของเรา นี่คือเรื่องที่สำคัญค่ะ วันนี้ถ้าท่านขายเครื่องสำอาง แต่ท่านไม่แต่งหน้าเลย ท่านไม่แต่งตัวเลย ท่านคิดว่าท่านจะขายได้ไหมคะ ยากแน่นอนนะ เพราะอะไร เพราะลูกค้าเนี่ย เวลาเดินผ่านมาเนี่ย ขายเครื่องสำอางเขาจะมองอะไรก่อน จะมองเครื่องสำอางหรือมองแม่ค้าก่อน โดยปกติแล้วเนี่ย คนก็จะมองคนขายก่อนนะ จริงไหมอืม คนขายนี่จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ไหม ถ้าหากเราไม่แต่งตัวอะไรเลย ยากมาก ฉะนั้นเราจะต้องแต่งตัว แต่งหน้าหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เป็นนักบริการที่ดี สินค้าเราก็จะลองลงมา อ่ะ บางคนไม่ได้ซื้อสินค้า เพราะเป็นสินค้า แต่ซื้อสินค้าเพราะแม่ค้า เยอะเลยค่ะนะคะ อันนี้ขอบอกเลยจากประสบการณ์ ซื้อจากแม่ค้า ไว้เนื้อเชื่อใจและเชื่อมั่นในตัวของแม่ค้านะคะ อ่ะ อันต่อมาบางคนก็บอกพี่ก็หนูว่าไม่แต่งตัว ทำไงดีล่ะคะ ไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวเลยทำไงดี ท่านก็สามารถที่จะสร้างแรง เอ่อ สร้างความสนใจจากลูกค้าด้วยวิธีการตกแต่งร้าน โอ้โห แต่งร้านซะแบบแนววินเทจนะ ขายเครื่องสำอาง เอ่อ ขายเครื่อง เครื่องสำอางนี่แบบแต่งดอกมงดอกไม้นะ เป็นสีชมพูเลย เหมือนเป็นเข้ามาในบ้านสีชมพูหวานแหววเลยนะคะ เออ หรืออยากแต่งแบบเท่ๆก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งสิ่งที่สำคัญเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สินค้าอย่างเดียว มันมาจากตัวของแม่ค้าด้วยนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็น เอ่อ แนวทางสั้นๆนะคะ ที่อยากจะคุยในวันนี้นะคะ ก็ เอ่อ จะมีคลิปต่อๆไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการขายมาให้ เอ่อ ทุกๆท่านนะคะ ได้รับชมรับฟังกัน เรามาแชร์ประสบการณ์กันโอกาสหน้านะคะ เราก็จะมาคุยในเรื่องของการขายเกี่ยวกับเรื่องของการขายประกันชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นงานขายที่ยากมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านคอยติดตามกันนะคะ โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ